สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการลงโฆษณากับ Facebook Ads นะครับ Facebook Ads คืออะไร ในปัจจุบัน เอ่อ Facebook เนี่ยได้มีการปรับในหน้าฟีดข่าว ซึ่งการปรับครั้งนี้ก็จะส่งผลให้เจ้าของเพจ ที่ทำการโพสต์รูปภาพข้อความสินค้าต่างๆ จะทำให้คนเห็นน้อยลงขึ้น และสนับสนุนให้เราหรือเจ้าของเพจต่างๆ ได้มาลงโฆษณากับ Facebook Ads Facebook Ads คืออะไรนะครับ เราสังเกตได้ว่าทางขวาเนี้ยที่เป็นโฆษณา สิ่งเหล่านี้คือ Facebook Ads ทั้งนั้นเลย คือคนที่มาจ้างลงโฆษณากับ Facebook Ads อ่า อย่างอันนี้ก็คือการลงโฆษณา Facebook Ads เหมือนกัน ซึ่งสังเกตได้ว่าจะมีเขียนคำว่าสนับสนุนโดย นี่คือการลงโฆษณาซึ่งทุกคนที่เราระบุเป้าหมายลงไปก็คนคนนั้นก็จะเห็นโฆษณาของเราที่ที่ New Feed นะครับ แล้วก็เห็นเป็นตรงคอลัมน์ทางด้านขวา ที่ขึ้นสนับสนุนโดยเช่นกันนะครับ ส่วนการลงโฆษณา เริ่มต้นลงโฆษณาอย่างไร ให้พิมพ์คำว่า facebook dot com แล้วตามด้วย slash ad enter เข้าไป ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ลองอ่านข้อมูลดู หลังจากนั้นเรากดสร้างโฆษณา การลงโฆษณามีให้เลือกหลายส่วน และส่วนที่นิยมมากที่สุดก็คือ สาม ส่วนนี้ ที่เรานิยมกัน ผมจะขอพูดใน สาม ส่วนนี้ คือ หนึ่ง การถูกใจหน้า การถูกใจหน้า เราจะลงโฆษณาในลักษณะที่ช่วยให้คนเห็น เพจของเราแล้วก็กดถูกใจเพจของเรา เมื่อคนกดถูกใจเพจของเราปุ๊บ เราจะเสียค่าโฆษณาให้ Facebook ตามจำนวนของคนที่มากดถูกใจเพจเราที่เราได้เลือกในการลงโฆษณานั้นๆนะครับ ส่วนราคาของ การจ่ายแต่ละครั้ง มันขึ้นอยู่กับการประมูล ของระบบ Facebook ซึ่ง ต่อหนึ่งการถูกใจเนี่ยเราจะเสียมากหรือเสียน้อยเนี่ย มัน ขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาที่หากช่วงนั้นเนี่ยมีคนที่ปล่อยโฆษณามาก เราก็จะต้องเสียค่าประมูลในการที่คนคลิกโฆษณาเรา มากขึ้นต่อครั้งต่อหน่วยนะครับ การกดถูกใจหน้านะครับ ก็ในลักษณะนี้เราต้องเลือกเอ่อ เพจที่เราจะลงโฆษณาด้วย ที่จะให้คนมากดถูกใจครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ดำเนินการต่อ นะครับ เราก็อัปโหลดภาพลงไป จะอัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์คุณ หรือจะเรียกดูจาก คลังภาพใน Facebook ของเรา หากมีรูปภาพในเพจนั้นก็ จะมีให้เลือก ส่วนนี้คือการอัปโหลดภาพจากคอมพิวเตอร์ ก็เราสามารถใช้ได้สูงสุด หก ภาพ ซึ่ง หก ภาพนี้ก็จะถูก rerun สลับไปสลับมาตาม โฆษณาที่จะไปโชว์ให้กับคนเห็นนะฮะ ก็จะสลับไปสลับมาในที่ New Feed แล้วก็ที่คอลัมน์ด้านขวา หลังจากเราอัปโหลดภาพแล้วอย่าลืมมาปรับตำแหน่งภาพด้วยนะครับ ปรับตำแหน่งภาพ ส่วนการการลงโฆษณาแบบถูกใจหน้าเนี่ยก็จะเห็นที่เอ่อเอ่อตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงรูปแบบ ว่าโฆษณาของเราจะเป็นลักษณะอย่างไรเมื่อเห็นบนเดสก์ท็อป เมื่อเห็นบนมือถือ ส่วน เมื่อเห็นบนคอลัมน์ด้านขวาเนี่ยคอลัมน์ด้านขวาเนี่ยจะ เขาจะบอกว่าให้เราใส่ ข้อความโฆษณาลงไป ข้อความโฆษณาตรงนี้คืออะไร ก็ ให้เราทดลองใส่ลงไป อ่า ข้อความนี้จะปรากฏ นะครับเห็นไหมครับ ในมือถือก็จะปรากฏเหมือนกันตามที่เราพิมพ์ ซึ่งเราจะพิมพ์ได้สูงสุดเมื่อกี้ เก้าสิบ ตัวอักษรนะครับ ตอนนี้เหลือ หกสิบเอ็ด ตัวอักษร ทุกท่านก็พิมพ์ลงไป อ่า พอพิมพ์แล้วจะปรากฏที่เนี่ยครับ เพจนี้คือบ้านสีเขียวของทุกๆคน ก็จะโชว์สูงสุด นะครับ ก็พิมพ์พิมพ์ข้อความที่บ่งบอกถึงเพจ เราให้ คนรู้จัก ที่จะขึ้นที่คอลัมน์ด้านขวา ก็มาดูในส่วนต่อไป ในส่วนของหัวเรื่องก็จะเป็นตรงนี้นะครับ หัวเรื่อง ก็จะพิมพ์ได้สูงสุด ยี่สิบห้า ตัว นะลองดู ส่วนถ้าพิมพ์เกินเนี่ย มันก็จะขึ้นว่าเนี่ย ชื่อโฆษณาของคุณยาวเกินไปนะครับ ให้ลบออก มันก็จะขึ้นโชว์อย่างนี้ อ่า ทดสอบนะครับ เราก็พิมพ์ข้อความนี้ให้ครบ เลือกหนึ่งรายการ ในส่วนนี้คือเราเลือกว่าเป็นไทม์ไลน์นะครับ เวลาคนกดที่ New Feed อย่างเช่นกดที่ตรงคำว่า ตรงตัวหนังสือสีฟ้านี้ เมื่อกดปุ๊บปลายทางก็จะนำเขาไปที่ไทม์ไลน์ของเพจของเรา หรือถ้าหากเราเลือกตรงนี้ มันก็จะเวลามีคนคลิกโฆษณา คลิกที่ตัวหนังสือสีฟ้าเนี่ยก็จะนำไปที่แผนที่คำนำไปที่คำวิจารณ์นะก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ หรือกดถูกใจหน้าทุกทุกการคลิกเนี่ยก็เราก็จะเสียตังค์ให้กับ Facebook Ad เหมือนกัน อ่าตรงนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูว่าตรงไหนเหมาะสมกับเราที่สุด กับเพจที่เราจะลงโฆษณานะครับ มาถึงกลุ่มเป้าหมายบ้าง กลุ่มเป้าหมายตอนนี้ระบุว่าเออเป็นประเทศไทยที่นนทบุรีไม่เกินห้าสิบกิโลเมตร ซึ่งเราก็ใส่ กรุงเทพอะไรก็แล้วแต่เชียงใหม่ ได้หมดเลย หรือระบุจังหวัดเมืองรหัสไปรษณีย์ได้เหมือนกัน อายุนะครับ ตั้งแต่ สิบสาม ปีจนถึงเท่าไหร่ ตรงนี้ แล้วแต่เรา กำหนดกลุ่มเป้าหมายที่จะให้คนเห็นนะครับ ชายหญิงเลือกได้หมดเลย ใส่ภาษา ใส่ความสัมพันธ์ของคนที่จะเห็น เป็นคนแบบไหน เป็นคนศึกษาแบบ อยู่การศึกษาอะไรอะไรอย่างนี้นะ การทำงานเป็นแบบไหน รุ่นอายุเป็นผู้ปกครองหรือไม่ นะครับ ความสนใจตรงนี้สำคัญมากเลย ซึ่งถ้าเราเจาะลึกความสนใจของผู้คนที่จะเห็นโฆษณาเรา มันคือ niche keyword มันคือ niche เจาะลึกลงไปครับ เป็นกลุ่มเฉพาะ อย่างเช่น ถ้าเพจของคุณเป็นรองเท้า เป็นเสื้อยืด เป็นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราจะพิมพ์ ถ้าเราจะระบุเป้าหมายว่าเป็นผู้สนใจที่ สนใจรองเท้าอย่างเงี้ย ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กว้าง เพราะว่ารองเท้ามีหลายประเภทใช่ไหมครับ ถ้าหากเราเออรองเท้าแบบ ยี่ห้อนี้ลงไปเจาะลึกลงไป มันก็จะ มันก็จะเจาะกลุ่มลงไปว่าเออ ได้ลูกค้าที่สนใจรองเท้ายี่ห้อนี้ ตรงนี้ก็ เราต้องเลือกดูแล้วก็พิจารณาถึงกลุ่มเป้าหมาย ที่เราจะกำหนดให้เขาเห็น สมมติว่า ผู้ที่สนใจความบันเทิงทั้งหมด หากเรากดดูแนะนำ มันก็ ทาง Facebook ก็จะแนะนำว่าเป็นความบันเทิงแบบไหนบ้าง เราก็ลองเลื่อนลงมาดู มีผู้คนที่สนใจความบันเทิงนี้เท่าไหร่ นะครับ หรือเราสามารถพิมพ์ลงไปก็ได้ อ่า หรือเราจะพิมพ์ลงไปก็ได้นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นโชว์เหมือนกัน หนังสือ ต่างๆ อ่า ค้นหาพฤติกรรม ก็ใส่ลงไปนะครับ ว่าคนเหล่านั้นมีพฤติกรรมอย่างไร เป็นผู้ใช้มือถือทั้งหมดไหม เป็นผู้ใช้มือถือยี่ห้ออะไร สมาร์ทโฟน เป็น Android หรือ iOS นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นบัญชีผู้ใช้และแคมเปญนะครับ ก็เลือกลงไป การถูกใจหน้าเป็นแคมเปญแบบไหน เราเลือกเอ่อเป็นแคมเปญแบบถูกใจหน้าอยู่ หากจะเปลี่ยนก็กดตรงนี้ได้ สีฟ้า ชื่อชุดโฆษณาตรงนี้ เราจะตั้งเป็นชื่ออะไรที่เราเข้าใจของเราเองก็ได้ ในส่วนนี้ Facebook มันตั้งมาให้อัตโนมัติ เราก็เปลี่ยนได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ส่วนงบประมาณเนี่ยเราก็กำหนดได้ว่าต่อวันเท่าไหร่ ค่าโฆษณาระยะยาวเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ โฆษณาระยะยาวก็เขาก็จะมีให้เลือก ว่าจะเริ่มกี่โมงวันไหน สิ้นสุดวันไหน กี่โมง เป็นต้น งบประมาณต่อวันจะใช้เท่าไหร่ กำหนดเวลา เผยแพร่ชุดโฆษณาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันนี้ก็ได้นะครับ ตามที่เรากำหนดไว้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อวัน เป็นต้น กำหนดเริ่มโฆษณา เริ่มต้นและสิ้นสุด เมื่อไหร่ ได้หมดนะครับ ค่าโฆษณาก็เช่นกัน เราก็จะทุ่มงบลงไปทั้งหมด ห้าสิบ บาทในเวลา ตั้งแต่ สามถึงสี่ เป็นต้น ได้เหมือนกัน ปรับให้ถูกใจเพจ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการกำหนดราคาเวลาคนมาคลิกโฆษณาเรา เราจะเสียค่า ตาม อะไร จะจะเสียค่าตามการกดถูกใจเพจ การ การคลิก หรือ การที่คนเห็น หนึ่งพัน คนแล้วเราเสียตังค์ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วเราก็กดสั่งซื้อเข้าไป นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการคลิกไปยังเว็บไซต์ อ่านะครับเราการคลิกไปยังเว็บไซต์ ก็ ถ้าให้เราเติมเว็บไซต์ที่ เราอยากให้คน เห็นแล้วเมื่อคนคลิกเนี่ยเขาจะไปที่ เว็บนั้นๆของเรา โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็อัปโหลดรูปภาพเหมือนเดิม แล้วก็ปรับขนาด ของตัวรูปภาพที่จะ ให้มันโชว์โฆษณา ได้เช่นกัน ก็เราจะจะใช้ตรงนี้ก็จะมีให้เลือก เลือกเพจที่จะใช้เป็นตัวแทน คือเราต้องเลือกเพจของเราที่จะใช้เป็นตัวแทนในการโฆษณา ใส่ชื่อ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ เห็นที่ฟีดข่าว เห็นแบบมือถือ เห็นแบบเดสก์ท็อป เหมือนกัน ปุ่มเรียกดำเนินการก็ได้ เราเลือกตาม เหมาะสม เลือกซื้อเดี๋ยวนี้ เรียนรู้เพิ่มเติม สมัครสมาชิก ได้หมด คำอธิบายล่างฟีดข่าวก็ใส่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ การเชื่อมต่อแล้วก็ยกเว้นคนที่เราไม่อยากให้เขาเห็นโฆษณาด้วยได้เหมือนกัน ส่วนการประมูล การกำหนดราคาก็จะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นแบบคลิกนะครับ เมื่อคลิกก็ เวลาคนคลิกรูปภาพ คนคลิก เอ่อโฆษณาเราก็จะลิงก์ไปยังเว็บไซต์เนี่ย ทุกการคลิกก็เราก็จะเสียตังค์ให้กับ Facebook นะครับ ส่วนปรับให้เหมาะสมกับ Impression ก็ การกำหนดราคาสำหรับ Impression เนี่ยคือ เมื่อคนเห็นโฆษณาของเราแล้วก็ เราก็จะเสียค่าใช้จ่ายทุกครั้งที่มีคนเห็นโฆษณาของเรา ทุกๆ หนึ่งพัน คน อาจมีการประมูลเพิ่มเพื่อการแข่งขันในช่วงที่คนลงโฆษณากันเยอะนะครับ ก็จะมีการประมูลขึ้น เอ่อ เราจะต้องจ่ายแพงขึ้น แต่ก็ไม่เกินใน เราไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันได้หมด แล้วก็ รู้สึกขั้นต่ำจะเป็น สามสิบ บาทต่อวัน นะครับ ภายในกี่วันนะ ลองเลือกไปอ่าถึงวันอาทิตย์ ก็คำนวณให้ว่าการโฆษณาครั้งนี้จะไม่เกิน เก้าสิบเอ็ด บาท ใน สี่ วัน มีการประมูลเพิ่ม ตาม impression หรือการคลิก ก็ให้เลือกเป็นการคลิกนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกได้ว่าจะให้ Facebook เนี่ยปรับ ให้เหมาะสมเมื่อมีคนคลิกมากขึ้นโดยอัตโนมัติ หรือเราจะใส่ โดย ใส่ได้ตัวของเราเอง แล้วก็กดสั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นคนการโฆษณาลงโฆษณาแบบคลิกไปยังเว็บไซต์ Drive Drive Traffic นะครับ ประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวก็จะเป็นการ ลงโฆษณาแบบ Boost Post นะครับ Boost Post ก็เหมือนว่าเราจะเราจะนำโพสต์ ใดโพสต์หนึ่งในเพจนั้นมาทำการลงโฆษณาให้คนทุกคนเห็นตามกลุ่มเป้าหมายของเราที่เราจะลงโฆษณา คือทุกคนจะเห็นก็มีการเสียค่าลงโฆษณาตาม impression หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่ง ในส่วนของการลง boost post นี้ก็เราจะต้องคุมโฆษณาของคุณดีๆ หากมีเพราะว่าจะมีการคอมเมนต์แบบเรียลไทม์แล้วก็ มีการกดไลค์กดแชร์ ทำให้เกิด viral marketing อย่างดีนะครับ การ boost post เนี่ย ก็เราก็เลือก หน้าที่จะให้ทำการ boost post เป็นต้น นะครับ แล้วก็ลองกดดำเนินการต่อเลย หรือจะสร้างโพสต์ใหม่ในหน้านั้นๆก็ได้ นะครับก็จะดึงโพสต์ในเพจมาขึ้นมานะ แล้วก็ให้คนกดไลค์กดแชร์กัน ก็ลองเล่นดู ส่วนอื่นก็เหมือนกันเลยครับ ครับก็ลองเล่นดูครับ ในส่วน อื่นๆก็ตั้งเหมือนกันเลย ครับก็ก็ลองเล่นดูนะครับ ในส่วนอื่นก็ เหมือนกันเลย ก็จะดึงพบ ในหน้านั้นมาโปรโมท ซึ่งต้องคุมโฆษณาดีดีๆนะครับ เอ่อจะเกิดการ มีคนเม้นอย่างไร บ้าง ต้องคุมดีๆ กำหนดเหมือนกันเลยนะครับ ก็ เราก็ ปรับ ตรงนี้การกำหนดราคาก็เขาก็จะเลือกให้อัตโนมัติ การมีส่วนร่วมบนเพจบนโพสต์ของเพจนะครับ หากเราเลือกเป็น impression เนี่ยมันก็จะบอกว่า คือการเลือก impression เนี่ยมันไม่เหมาะกับการลงโฆษณาแบบ boost post นะอะไรเงี้ยก็ เป็นไปตามนี้สั่งซื้อเลยประมาณนี้ครับการลงโฆษณาก็ไม่ยากเท่าไหร่ หลังจากเราลงโฆษณาเสร็จแคมเปญ มันจบแล้วเนี่ย Facebook ก็จะเรียกเก็บตังค์จากบัตรโดยอัตโนมัติเลยนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่ลองดูนะครับ ขอให้สนุกกับการลงโฆษณาบน เพจเพื่อทำธุรกิจของคุณนะครับขอให้โชคดีครับประสบความสำเร็จโชคดีนะครับสวัสดีครับ